นี่ ข้อยก็เซ็นให้มันบัดนี้น่ะ
อืม
มีมี คลับคล้ายคลับคาว่าว่าเขาเอาแปลงเอาเอาที่ดินไหมาให้ผม
เงางามขึ้นเลยเนาะ
เออแมงวันมันจะบ่ค่อยตอมแมงไม้จะบ่ตอมเพราะว่ามันขิวควัน
อืม
เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ใช้น้ำส้มควันไม้เพิ่งเพิ่งลองใช้ได้ อาทิตย์เดียว กำลังใช้น้ำส้มควันไม้
อย่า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 
ควาย
แนนซี่ไม่ต้องกลัวแนนซี่กลัวเสียงเครื่อง ไฮเทคเกินไปเลยตกใจ
นั่นนะมันก็อยู่
ไม่
เออ
เลยมันก็อยู่
ไม่
ของใหม่ของใหม่ตกใจ ฉีดฆ่าเชื้อหน่อยด้วยน้ำส้มควันไม้ ได้ผลดี สีผิวเงางามเลย เลือดที่เกาะตามตัวก็ หลุดหมด เป็นการป้องกันโรค แนนซี่ หลังจากฉีดน้ำส้มควันไม้แล้วเป็นยังไงบ้างแนนซี่ สังเกตว่า แมงวัน กับยุง จะไม่ค่อยมีมารบกวนเพราะว่า ปกติวัว จะต้องใช้หางสะบัดเพื่อไล่แมลง แล้วก็ สะบัดหัวอยู่บ่อยๆ เพราะแมลงมา ตอมหรือว่า มารบกวน อันนี้หลังจากฉีดมาได้ประมาณ สี่สิบนาทีก็ ยังดูเขายืนนิ่งกันเคี้ยวเอื้องนิ่งๆนะครับไม่ค่อยมี อาการเหมือนเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ หลังจากฉีดน้ำส้มควันไม้ให้แนนซี่ไป ได้สามชั่วโมง ก็พากันนอนนิ่งเฉย สบายมากเลย ไม่ค่อยมีแมงมารบกวนแล้ว กลิ่นในคอกก็หอม มีแต่กลิ่นน้ำส้มควันไม้ไม่มีกลิ่นขี้วัวขึ้นมา รบกวนเลยครับ